เราจะมาอยู่ที่ปราสาทเจ้าหญิงหนึ่งวัน เราเป็นเจ้าหญิง เจ้าหญิงปิงเฟยนะ เจ้าหญิงปิงเฟยโมจิ เจ้าหญิงปิงเฟยหรือน้องหมา
แม่นี่ไปสอบแล้วก็นี่ ว่าเขา วันนี้ยังไงล่ะ มันก็หลงหมอนนอนเจอหมอตาย อะไร
นี่ไงที่แช่ออนเซ็นของเรา เราเป็นเจ้าหญิงมาตั้งแต่กำเนิดแล้ว
เลยไม่ได้ซื้อไก่มาเลย
เจ้าหญิงก็จะเล่นอันนี้ทุกวัน
ใครช่วยพยาบาลเราเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่คิดนะ ไม่สิผมฝันมากกว่า ทางเป็นแบบนั้นได้ ไอโดนนะ พวกท่านลูฟี่กำลังช่วยรับมือให้ พวกเราจะมา
เจ้าหญิงนอนดึก จุดเลย เจ้าหญิงจุดเลย เอาเฮ้ย บั๊ก ก่อพี่หมู กลับไม่ไเราก็ต้อง เพราะเธอเป็นเจ้าหญิงเธอก็ต้องอยู่กับฉันทุกวัน
อ่ะ แม่ใส่แพมเพิร์สใช่ไหม ใส่ไหมน่ะ
ลูกคุณ ลูก เจ้าคุณ เจ้าชาย เป็นลูกคุณหนู เออลูกคุณ จะเห่อลูกคุณหนูไม่ได้นะคะ
ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
ลูกคุณหนู
ความภาคภูมิใจในเอกราช เสียสละของบรร
แกฝากดูแลฉันด้วยนะโอ๊ย เห็นแมวด้วยแล้ว เป็นลูกคุณหนู อันนี้ พาโลงกับลูก
เศรษฐกิจพอเพียงเป็นสิ่งพื้นฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดินเปรียบเสมือนเสาเข็มที่ก่อเราบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่จริงๆแล้ว เสาเข็ม ยืนยึดเข็มไปด้วยชั้นใด พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนก มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ลูกคุณหนู
คุณผู้ชมคะ
คุณดูแลฉันด้วย
ช่วงนี้ชวนเราไปพบเจ้าหญิงพิกุลทอง
แต่ ฉันทำอาหารให้เธอกินก็ได้นะก็ก็นอน
กับละครที่ยูทูบ ความรู้ผู้แตกต่างเสนอให้ชม
ไปเลยเออ
ค่ะ
นอนห้องนอนเลยเลย
พระนา
มันเป็นเหม็น
ของพระราช
<sighs>
แต่ที่นอนนะ โอ้มันมองได้
อ่ะ เลมอนดูแลเจ้าหญิงด้วยเนี่ยเรียกดูแลเจ้าหญิงจริงด้วย เจ้าหญิงตัวเล็กนั่นแหละดูแลเจ้าตัวเล็กของเราด้วย เจ้าตัวเล็กจะทำอะไร ปิง เลมอนดูแลด้วยล่ะ ดูแลเจ้าตัวเล็กของฉันด้วยล่ะเป็นน้องฉันอีก เฮ้จะจับไม่ได้หรอก เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้อ่ะนั่ง นั่งไม่ทันอ่ะ เจ้าตัวเล็ก ฉันเป็นเรนเจอร์ ฉันจะไปพาเลทหนึ่งวัน ไม่อยากเป็นเจ้า แขกห่วย โอ้ยเข้าก็ยากประตูเนี้ย เอ๊ะนี่คือใครอ่ะเขาเป็นใคร นี่มันน้องคนนี้นี่นาอ๋อออกไปออกไปน้องฉัน หาทางกับ เจ้าหญิงเตรียมไปนอนได้แล้วไม่นอน เจ้าหญิงที่ดื้อที่สุดแล้ว อย่าดื้อสิเจ้าหญิง นี่เจ้าหญิงมี อีเฟยให้ให้เฟิร์สจับด้วยฮ่าเจ้าหญิงเนี่ย เจ้าหญิงตัวโคตรจะเจ้าหญิง อย่าดื้อสิไปนอนเร็วๆมันจะ เนี่ยเห็นนอน ถ้าเกิดมาเป็นลูกคุณหนูนะพี่ไม่อยากให้เป็นลูกคุณหนูเลย จะปิดไฟนอนแล้วอ่ะเดี๋ยวจะนอนเฝ้า มาเดี๋ยวนอนเฝ้าให้โอเคไหมค่ะ ค่ะพี่ แต่พี่นอนเฝ้าเองนะฮะ ไอไอ เป็นเจ้าหญิงที่น่ารักของแบบนี้แล้ว พี่จะบอกแม่มันไม่ยอมนอน มันไม่ยอมนอนไงเจ้าหญิงแบบนี้เขา เป็นเจ้าหญิงแบบนี้จะไม่ยอมนอนไม่ได้หรอก เป็นเจ้าหญิงต้องนอนนะ ให้พี่ดูแลแล้วอะ ดูแลแค่นี้พอเดี๋ยวปิดไฟให้อะ นอนเลยนอนเลยนอนรีบนอนเร็วๆนอน นอน ไม่นอนไม่นอน ถ้าไม่นอนเดี๋ยวให้เป็นเป็นเด็กขอทานนะ ไม่นอนเป็นขอทานนะ
มา มาลุกขึ้น
ไม่นอนจะไปก่อไฟนะคะ
มาฝากมาตรงนี้ก่อนนะแม่
ปิดไฟไหมอ่ะปิดไฟเลย
มา ข้าวอยู่
ปิดไฟเลยปิดไฟเลยจะนอนละ
อยากจะมี
เจ้าหญิงมันแบบว่า จะไม่ยอมนอนยอมแบบนี้นะ
ยังไม่ไป ยังไม่ได้
ปิดไฟให้แล้ว เปิดม่านเลย กลับบ้านไม่ได้ พี่ชาย กลับบ้านดึกเกินไม่ได้เลยนะน้อง นอนคนละเตียงก็ได้ นอนเร็วๆหน่อยนะเจ้าหญิง ต้องรีบตื่นแล้ว
กล่องละบาท
ตีห้าเจ้าหญิงก็จะตื่นแล้ว เจ้าหญิงเดี๋ยว
แล้วแต่ใครดีเนาะ
หกโมง
แล้วแต่ใครดีดีคอนเทนต์
น้ำจะหกกับที่นอนนะ
สิบสองอ่ะ หรือสิบสาม สองเป็นยี่สิบสอง
มามามาเจ้าหญิงตื่นแล้ว เปลี่ยนชุดอย่างอื่นบ้างนะเจ้าหญิง ค่ะพี่สาว พาเจ้าหญิงไปเที่ยว ไม่อยากเป็นลูกคุณหนูใช่ไหมล่ะ